รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราได้เปิดโครงการเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานและอาหาร ที่จังหวัดฉะเชิงเทราพันเอกเฉลิมพลประเสริฐกุลรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานและอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเน้นการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชพื้นถิ่นที่มีคุณค่าทางอาหารและวัฒนธรรมให้คงอยู่เป็นมรดกชีวภาพของชุมชน โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ที่มีการตระหนักถึงบทบาทสำคัญของการอนุรักษ์พันธุ์พืชเพื่อความมั่นคงด้านอาหารท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น โดยชุมชนและภาคประชาชนนั้นได้ร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการในระดับตำบลผ่านเครือข่ายเกษตรกรเพื่อเป็นพลังร่วมกับภาครัฐในการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน โดยสำหรับกิจกรรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจากทั้งภาคประชาชนและหน่วยงานรัฐรวม สามสิบหก คนโดยคาดว่าจะได้รับองค์ความรู้ที่สามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาด้านพลังงานและอาหารได้อย่างยั่งยืนในอนาคต ส่วนที่ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาได้มีการจัดแถลงข่าวเปิดตัวงานสับปะรดหวานฉ่ำตลาดชุมชนพืชผลทางการเกษตรจังหวัดชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายวีกิจมานะโรจน์กิจนายอำเภอศรีราชาพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายชุมชนได้ร่วมกันประกาศถึงความพร้อมจัดงานในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง สิงหาคมนี้ ณ ลานสนามบินเครือสหพัฒน์ตำบลบึง อำเภอศรีราชา โดยงานนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนในพื้นที่ อนุรักษ์วิถีชีวิตท้องถิ่น และกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงกรีนซีซั่น โดยภายในงานจะมีการประกวดสับปะรดพันธุ์ดี พืชผลทางการเกษตรธิดาหนูน้อยสับปะรด การแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่ง และจำหน่ายสินค้าเกษตรและโอท็อปจากศรีราชา พาท่านผู้ชมไปดูความคืบหน้านะคะสำหรับตลาดอาหารทะเลครบวงจรค่ะ ลานโพนาเกลือเมืองพัทยานะคะ หลังจากที่ตอนนี้มีการเดินหน้าโครงการยกระดับตลาดเก่านาเกลือสู่โอทาวนาเกลือ ล่าสุดค่ะ พื้นที่ปรับปรุงใหม่ข้างลานโพกลายเป็นตลาดที่มีทั้งของสดของปิ้งย่าง แล้วก็ที่นั่งริมทะเลนะคะ ตอนนี้มีร้านค้าเข้าประจำที่ครบทั้ง ห้าสิบเก้า ร้านค้าแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านปิ้งย่าง อาหารทะเลสด อาหารปรุงสุก หรือว่าเครื่องดื่มต่างๆ ตอนนี้พร้อมนะคะ ที่นั่งก็พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวและชาวบ้านได้ถึง สองร้อย คน บรรยากาศก็เริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆค่ะพ่อค้าแม่ค้าต่างก็ยิ้มแย้มต้อนรับลูกค้ากันเป็นอย่างดีส่วนราคาก็เข้าถึงง่ายอาหารก็อร่อยสดใหม่และบริการนั่งกินแบบชิลๆสบายๆริมทะเลนะคะซึ่งก็คาดว่าตลาดแห่งนี้จะเปิดให้บริการเต็มระบบในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญนะคะสู่เป้าหมาย Old Town นาเกลือพร้อมกับรับบทเมืองท่องเที่ยวศูนย์กลาง อี อี ซี อย่างเต็มตัวค่ะ